วันที่เกิดเหตุอะมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ วันที่เกิดเหตุ เมื่อวันพฤหัสเวลา 3:30นะคะ คุณแม่ได้ไปนั่งรอ เพื่อที่จะให้คุณครูมาเปิดประตู เพื่อที่จะขึ้นไปเอากระเป๋าจองที่ให้น้อง เพราะว่าน้องทำเวรก็เลยเลิกช้า ก็เลยขึ้นไปจองที่ให้ เสร็จถึงวันนั้นคุณครูมาช้ามาก ก็เลยมีคุณป้ามาเปิดไขประตู แม่เป็นคนไขขึ้นไป แล้วก็เดินขึ้นไปน้องการมาหลัง ก็เดินตามขึ้นไป เสร็จถึงพอขึ้นไปบนห้องน้องแม่ก็ยกเก้าอี้ลง แล้วก็ตั้งกระเป๋าลูก แต่น้องการวิ่งมาเสียบ เอาของมาตั้งบนโต๊ะ เอาของมาตั้งบนโต๊ะเสร็จ แล้วก็มีการแย่งกันว่าที่นั่งอะไรแบบนี้ ได้เกิดเถียงกัน มาสักเลยเถียงกันโดยที่ จากสีหน้าเด็กแล้ว น้องเขาก็ ใช้
น่ากวน
ทำหน้ากวน แบบว่าไม่เคารพผู้ใหญ่ก้าวร้าวกับผู้ใหญ่มาก ก็เสียงอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็มีคลิป ที่แม่กับน้องเป็นคนถ่าย คนละมุมกัน
ครับ
ใช่แต่แม่ยอมรับผิดตรงนี้ที่ว่าแม่ได้ตบหน้าน้องเขาจริง
อ่าอ่า
นี่คือยอมรับผิดเลยในส่วนนี้ที่ว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่พอน้องก้าวร้าวใส่อย่างรุนแรงมาก
ครับ ครับ อ่า
จากที่แม่เป็นคนถ่ายคลิปไว้
ครับ
น้องก็ใช้สีหน้าชักหน้าชักตาต่อผู้ใหญ่
อ่า
ซึ่งเด็กในอายุแบบนี้ไม่ควรชักหน้าชักตาใส่ผู้ใหญ่ แล้วก็แม่บอกว่าที่แม่ตบเพราะว่าแม่สั่งสอนว่าอย่าก้าวร้าวกับผู้ใหญ่
อืม
แม่ไม่มีเจตนาที่จะตบแบบรุนแรงไม่ได้ตบแบบเลือดตกยางออก คือว่าแค่พัดมือไปว่าลูก ไม่ก้าวร้าวกับผู้ใหญ่แบบนี้นะ
อืม
ใช่ แล้วก็พอสักพักน้องก็ถ่ายคลิป เสร็จถึง เราก็ถ่ายคลิปกับน้อง แต่เราคลิปว่าวันแม่ไม่อยากเผยแพร่ใครนะ เพราะว่ามันเกินจะดูได้จริงๆ สงสารเด็ก เพราะว่าเด็กกันมีอนาคตที่ไกลกว่านี้ ถ้าคลิปนี้หลุดไป มันจะแบบว่าสงสารน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาใช้ชีวิตอีกยาวไกล บางคนแบบว่าทนดูไม่ได้จริงๆเพราะเด็กก้าวร้าวมาก แล้วก็เรื่องที่กรณีว่าแม่หักนิ้วเด็กเพราะแย่งมือถือไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะวันนั้นน้องได้ชี้หน้าด่าแม่แม่ก็เลยดัดนิ้วน้องเพื่อที่ให้น้องหยุดการกระทำดังกล่าว เพราะว่าน้องชี้ด่าหน้า แม่หลายครั้งแล้วแม่บอกว่าหยุด หยุดพูดหยุดชี้หน้าเดี๋ยวนี้
อืม
แต่น้องก็ไม่ยอมน้องก็ชี้อีกแม่ก็เลยดัดนิ้วแต่ไม่ใช่แย่งมือถือเหตุอันใดเพราะว่าแม่ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วในมือถือของเขาเพราะมันเป็นของส่วนตัวของน้องเขา เสร็จถึงเถียงกันสักพักหนึ่งก็วิ่งลงมาข้างล่างแล้วมา ก็ แฟนก็บอกว่า น้องเขาร้องใหญ่เลยแล้วแฟนก็บอกว่าให้ไปแจ้งความเพราะไก่เกลี่ยกันไม่รู้เรื่องแล้วแม่เขาไม่ยอมไก่เกลี่ยกับป้าเขา ครูอยู่ใช่ไหมคะครูก็บอกว่าใจเย็นๆไก่เกลี่ยก่อนได้ไหมแม่ก็พร้อมที่จะไก่เกลี่ยนะคะแต่ทางป้ากับแม่เขาจะบอกว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แม่ก็เลย ไปตามสถานการณ์เลยเพราะเราก็จะห้ามเขาไม่ได้ เพราะเราห้ามเขาไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะเพราะเรื่องนี้แต่เราก็ยอมรับผิดที่ว่าเราตบหน้าเด็กไปหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้ หักนิ้วเพราะแย่งมือถือแต่ดังใดเพราะเด็กชี้หน้าด่าแม่
ครับ
ค่ะ
แล้วในส่วนกรณีที่ว่าขึ้นห้องแล้ว เป็นยังไงมั่งครับ
ขึ้นห้องเหรอคะก็ขึ้นไปก็จองที่ให้ลูกสาว ก็ตามปกติค่ะเพราะว่าจองตั้งแต่เทอมที่แล้วแล้วเพราะว่าเรียนที่นี่มาตั้งแต่ป.1 ช่วงออนไลน์จะขึ้นป.2 เพราะเรียนกับครูมานานมากแล้ว แล้วก็ขึ้นไปก็ตั้งแต่พอ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพิ่งมีปัญหาเมื่อวันพฤหัสนี้เองเพราะว่าจองตลอดพอครูก็เปิดประตูเสร็จถึงแม่ก็ขึ้นจองตลอดมาเป็นปี2 ปีแล้วเป็นเรื่องปกติ
ครับ